นี่ทำอะไรอ่ะ วันนี้ทำอะไรกิน
ฉู่ฉี่สามแก้ว
ไหน
หั่นก่อนอันดับแรก
ระวังเงี้ยงนะ
เริ่มขั้นตอน การทำ วันนี้เราจะมาทำ ฉู่ฉี่ปลาสามแก้ว นี่วัตถุดิบของเรา เสียบน้ำเลยเสียบน้ำเลย
อะไรนะ ใจ
ครับระหว่างนี้เราก็ใส่ น้ำกะทิลงไปเลยครับ นี่ครับ ปรุงตามนี้เลยครับ จากนั้นเราก็รอให้น้ำเดือดสักครู่นะครับ ระหว่างรอน้ำเดือด เราก็ใส่ผักใส่อะไรลงไปก่อนเลยครับผม จากนั้นก็ตามไปด้วย เนื้อปลาสามแก้วครับ แล้วก็รอให้น้ำเดือด เท่านี้ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วครับผม
เต็มหม้อเลยอ้วน
ครับผมและนี่ก็ได้แล้วครับหน้าตาแกงฉู่ฉี่ปลาสามแก้วครับผม และคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม